สวัสดีครับวันนี้ผมมาแนะนำนะครับสำหรับจอ Android ติดตั้งรถยนต์นะครับ ลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ทราบนะครับขั้นตอนในการใช้จอ Android เพื่อไม่ให้แอป ในภายหลังมันค้างนะครับเบื้องต้นก็คือ หลังจากเรา แชร์ Hotspot ตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับถึงแล้ว นะครับเสร็จแล้วให้เรามา ในหมวดหน้าจอนะครับส่วนใหญ่ Android ทุกตัวจะคล้ายๆกันหมดนะครับ มาที่ Play Store ตัวนี้ครับ นะครับเพื่อจะลงชื่อเข้าใช้งานนะครับเสร็จแล้วเวลาลงชื่อเข้าใช้งานของของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ เอ่อให้ลูกค้ามาที่แอป แอปของตัว Play Store นะครับมันจะมีให้เราอัปเดต แอปที่ติดตั้งมาก่อนหน้านี้ของตัวเครื่องนะครับเพราะเราถ้าเราไม่อัปเดตแอปเนี่ยครับ เวลาเราใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะไม่ขึ้นให้เราอัพทีนี้มันมันระยะยาวๆแล้วเครื่องจะค้างนะครับเสร็จแล้วให้เรามาที่ขีดสามขีดนะครับแอปของฉัน อ่าเนี่ยครับมันจะขึ้นให้เราอัปเดตมันมีกี่ตัวอัปเดตให้หมดเลยนะครับหลังจากนั้นเราถึงจะออกไปใช้งานได้ปกติเนี่ยครับเราเราอัปเดต YouTube อัปเดต Google อะไรพวกนี้ของเขาทั้งหมด เนี่ยมันจะมีให้เราอัพ เยอะมากนะครับถ้าเกิดว่าเครื่องเขาลงมาไม่อัพเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้แนะนำให้อัปเดตให้หมดนะครับ เนี่ยครับเพื่อเพื่อไม่ให้การใช้งานในภายหลังมันมันค้างหรือมันกระตุกหรือมัน error ที่ทุกคนบอก Android ชอบกระตุกดู YouTube แล้วดับนะครับต้องกลับไปดูตัวเริ่มต้นว่าเราได้อัปเดต โปรแกรมพวกนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นคลิป เล็กๆครับบอกเกี่ยวกับการใช้งาน Android เบื้องต้นนะครับ แล้วเดี๋ยวติดตามกันคลิปใหม่ครับถ้ามีอะไรเกี่ยวกับการใช้งาน จะบอก เรื่อยๆนะครับเพื่อให้การใช้งาน Android เราเราสนุกมากขึ้นนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ